ปลาดาวครับ
ปลายามุด
Starfish ใช่
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับเทปนี้เนี่ยพามาเที่ยวกันที่สถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเล หรือที่เรียกกันว่าพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำค่ะ อยู่ที่ตำบลแสนสุขอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี เมื่อมาถึงนะคะเราก็ต้องซื้อบัตรตีตั๋วเข้าไปก่อนเลย ราคาผู้ใหญ่อยู่ที่ 80 บาทเท่านั้น โซนแรกที่เรามาถึงแล้วก็จะได้เห็นกันนะคะ ก็คือสัตว์ที่อยู่บริเวณริมชายฝั่งค่ะ เป็นพวกเม่นนะคะ เป็นแมงดาทะเล แล้วก็เป็นปลาชนิดต่างๆ เดินเข้ามาด้านในค่ะ ก็จะเห็นตู้ปลาที่หลากหลายนะคะ แล้วก็มาโซนนี้เลยค่ะ น่าสนใจมากเป็นพิเศษนะคะ นั่นก็คือโซนของแมงกะพรุน ตรงนี้มีกล้องจุลทรรศน์ให้ส่องดูกันด้วยนะคะ แล้วก็เราจะพบว่าแมงกะพรุนเนี่ยมีหลากหลายสายพันธุ์มากเลยทีเดียวบางอย่างต้องบอกว่าสวย บางอย่างแอบรู้สึกแปลกตา แล้วก็บางอย่างเนี่ยแอบรู้สึกว่าน่ากลัวนะคะ แล้วก็ที่เห็นว่าเป็นแสงแบบนี้ค่ะ ไม่ใช่ว่าแมงกะพรุนเขาจะมีสีนะ แต่ว่าเขาเนี่ยมีลักษณะที่ใสอะค่ะ ตัวเขาจะใสๆ เวลาเราส่องไฟลงมา สีเขาก็จะเป็นตามไฟที่เราส่องอะค่ะ ทำให้เกิดความแบบสวยงามตื่นตาตื่นใจนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็เป็นมุมที่ยอดฮิตค่ะ ใครมาก็ต้องถ่ายรูปกัน ต่อมาก็จะเป็นพวกของปลาเศรษฐกิจ คุ้นหน้าคุ้นตากันหลากหลายชนิดเลย มีปลาการ์ตูนด้วยนะคะ ปลาการ์ตูนไม่ได้ชื่อนีโม่นะ เขาคือปลาการ์ตูนจริงๆ แล้วก็โซนต่อมาค่ะ เป็นปลาที่แปลกแล้วก็ซ่อนพิษด้วยนะคะ แล้วก็มีจุดที่น่าสนใจค่ะ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถนำมือลงไปสัมผัสได้นะคะ กับน้องปลาดาวตรงนี้ แต่ว่ามีข้อแม้ว่าเราจะต้องล้างมือก่อน แล้วก็เวลาเราสัมผัสเขาค่ะ เอามือลงไปแล้วเนี่ย ห้ามนำมือค่ะ ช้อนแล้วก็ยกเขาขึ้นมา แต่เพียงแค่ว่าเอามือจุ่มลงไปแล้วก็ไปสัมผัสตัวเขาได้ แล้วก็มาถึงนะคะ โซนต่อมาที่น่าตื่นตาตื่นใจค่ะ เป็นโซนที่หลายคนรอคอย นั่นก็คือโซนตู้ปลาใหญ่ ตรงนี้จะเป็นปลาใหญ่นะคะ รวมกันอยู่หลายๆตัว ถ้ามองใกล้ๆนะ ก็จะเหมือนเราเนี่ยอยู่ในตู้ปลานะคะ ถัดขึ้นมาค่ะ เป็นโซนชั้น2นะคะ บางคนไม่ทราบนะคะ คิดว่ามีชั้นเดียว แต่ที่นี่มี2ชั้นด้วยกันนะคะ ขึ้นมาข้างบนก็จะเป็นพวกโครงกระดูกปลานะคะ โครงกระดูกของเต่า มีให้ศึกษากันหลายอย่างเลยค่ะ แล้วก็จะมีพวก ของเก่าโบราณที่เป็นของจริงๆค่ะ ที่ขุดค้นพบขึ้นมานะคะ มีจระเข้ที่เป็นจระเข้น้ำเค็ม มีพวกเรือสำเภานะคะ เป็นแบบจำลองค่ะ มีโป๊ะจำลองมาให้ดูด้วยนะคะ เต่าทะเล มีหลากหลายเลยค่ะ บางอย่างเนี่ยเราก็ไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะ แล้วก็ที่จะพาไปดูห้องสุดท้ายค่ะ ก็จะเป็นห้องที่เก็บพวกเปลือกหอยอะค่ะ มีเปลือกหอยหลายแบบ บางอย่างเราก็ไม่เคยเห็นนะ มีทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าใครที่เข้ามาแล้วเนี่ยสามารถเดินเข้ามาดูได้นะ บางคนอาจจะแบบไม่รู้แล้วก็เดินผ่านแบบนี้ค่ะ แต่อยากให้เข้ามาดูนะคะ ห้องนี้ก็ไม่รู้ทำไมรู้สึกเปิดแอร์เย็นเป็นพิเศษนะคะ โอเคค่ะ สำหรับที่นี่นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมีมากกว่านี้ แต่ว่าเราถ่ายมาไม่ครบนะคะ ตู้ปลาแต่ละชนิดเนี่ยต้องบอกว่าเราถ่ายมาเพียงแค่ 10% 20% แค่นั้นเอง ดูแบบนี้อาจจะไม่ได้เห็นทุกอย่างนะคะ เพราะถ่ายมาไม่หมดจริงๆค่ะ อยากให้ทุกคนนะคะ ถ้าเกิดว่ามีโอกาสมาเที่ยวบางแสนนะคะ ก็อยากจะให้พาเด็กๆนะคะ เข้ามาดูค่ะ นอกจากที่จะได้ชมความสวยงามแล้วเนี่ย เรายังได้ศึกษานะคะ ได้ความรู้กลับไปด้วยนะคะ อย่าลืมนะ ถ้ามาบางแสนไม่มาสถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเล ถือว่ามาไม่ถึงนะคะ แล้วก็สำหรับเทปหน้าค่ะ เราจะพาไปเที่ยวที่ไหน หรือว่าจะทำคลิปอะไรออกมาอีกนั้น อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะ